สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระพุธ ว่าการโคจรยกย้ายของดาวพระพุธในครั้งนี้จะส่งผลดีผลร้ายต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรบ้าง ซึ่งดาวพระพุธจะทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่ สิบ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ การพยากรณ์ในคลิปวิดีโอนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวม ไม่ได้เจาะจงผู้ใดผู้หนึ่งนะคะ ดาวพระพุธถือเป็นดาวที่มีความสำคัญอย่างมาก เป็นดาวที่มีอิทธิพลในด้านของการสื่อสาร ความคิด ตรรกะ ความรู้และวาทศิลป์ค่ะพลังงานของดาวพระพุธจะเป็นพลังงานกลางๆ ถ้าดาวพระพุธเดินหน้ามีกำลัง จะสามารถช่วยกระตุ้นให้เรามีความคิดเป็นเหตุเป็นผล มีไหวพริบปฏิภาณ สามารถสื่อสารกับคนอื่นได้อย่างเข้าใจ สามารถเข้าใจในสิ่งที่ยากๆได้ การทำสัญญาการทำข้อตกลงก็มีเกณฑ์ที่จะราบรื่นดี ถ้าดาวพระพุธโคจรถอยหลัง ก็มีเกณฑ์ที่จะส่งอิทธิพลร้ายต่อเจ้าชะตานั่นก็คือการสื่อสารที่ผิดพลาด การเดินทางที่ล่าช้า หรือเป็นช่วงที่ได้รับการติดต่อจาก connection เก่า คนรักเก่าลักษณะนี้เป็นต้นค่ะ ดาวพระพุธเป็นดาวที่ขยับย้ายตำแหน่งเร็ว ในแต่ละช่วงที่ทำการโคจรโยกย้ายจะอยู่ไม่ถึงเดือน แต่ก็เป็นดาวที่มีอิทธิพลต่อแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างมาก เพราะเป็นดาวที่ให้ผลรวดเร็ว และในช่วงที่ดาวพระพุธโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้ย่อมส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างชัดเจน เรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ว่าจะส่งผลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ดาวพระพุธสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนั้น ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ และถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริของคุณค่ะ ในวันที่ สิบ มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพระพุธได้โคจรเข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีมิถุน เข้ามาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตา ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนสหัชชะ นั่นก็หมายความว่า ชาวลัคนาราศีเมษ คุณมีโอกาสที่จะได้ข้องเกี่ยวกับผู้คนมากหน้าหลายตามีเกณฑ์ที่ตัวคุณจะได้เดินทาง ได้เจอเรื่องใหม่ๆในชีวิต เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษคะ เตรียมพร้อมที่จะริเริ่มอะไรใหม่ๆได้เลย จังหวะชีวิตของคุณหลังจากนี้ไป จะมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น จะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก นำพาความมั่นคงมาสู่ตัวคุณค่ะ ดาวพระพุธโคจรเข้มแข็งอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาคุณในครั้งนี้ ชาวลัคนาราศีเมษถ้าได้ทำข้อตกลงได้ทำสัญญาหรือเงื่อนไขต่างๆไม่ว่าจะเป็นสัญญาซื้อขายสัญญาว่าจ้างงานหรืออาจจะเป็นการนัดหมายต่างๆการร่วมหุ้นร่วมลงทุนต่างๆมักจะมีผลบวกผลสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษคะในระยะนี้สิ่งที่คุณตั้งอกตั้งใจไว้สิ่งที่คุณพึงปรารถนาไว้มีโอกาสที่จะเป็นไปตามความต้องการของคุณเพราะดวงชะตาของคุณจะได้รับการกระตุ้นให้ประสบพบเจอกับเรื่องราวที่ดีมีกัลยาณมิตรรอบข้างที่เข้ามาคลุกคลีกับคุณมากขึ้นมาให้การแนะนำมาให้การช่วยเหลือและไม่พอเท่านั้นตัวคุณเองก็จะมีความกระตือรือร้นได้เรียนรู้สิ่งใหม่อยู่เสมอ ซึ่งถ้าหากเราจะพิจารณาในแง่มุมของการทำงานในช่วงจังหวะที่ดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนสหัชชะและดาวเจ้าเรือนอริโคจรได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนสหัชชะครั้งนี้ชาวลัคนาราศีเมษคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ริเริ่มโปรเจกต์ใหม่ค่ะซึ่งมักจะเป็นโปรเจกต์สั้นๆเป็นโปรเจกต์ที่ทำควบคู่กับงานประจำได้หรืออาจจะเป็นงานเสริมอาชีพเสริมที่ไม่ต้องใช้ระยะเวลานานในการทำแล้วก็สามารถก่อเกิดรายได้ก่อเกิดผลตอบแทนให้คุณไม่เช่นนั้นชาวลัคนาราศีเมษก็อาจจะได้เรียนรู้ทักษะหรือได้องค์ความรู้ใหม่ๆเข้ามาเพิ่มพูนเพิ่มเติมในชีวิตของคุณในช่วงระยะเวลาสั้นๆนี้ก็ได้บางคนเดินทางไปอบรมสัมมนาบางคนก็มีเกณฑ์นำโปรเจกต์เก่าไอเดียเก่าหรือการวางแผนเก่าๆกลับมาริเริ่มทำใหม่มาปัดฝุ่นใหม่เอามาปรับให้ทันยุคทันสมัยมากขึ้นลักษณะนี้ก็ถือว่าส่งผลดีต่อตัวคุณไม่น้อย ดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะค่ะเมื่อโคจรเข้ามาส่งอิทธิพลต่อตัวคุณการพูดการเจรจาการสื่อสารจะเป็นไปในทิศทางที่ดีและราบรื่นมากขึ้นค่ะไม่ว่าคุณจะสั่งการสั่งงานหรือไหว้วานใครผู้คนรอบข้างตัวคุณก็จะยินดีเต็มใจช่วยเหลือคุณจะนัดหมายทำข้อตกลงเซ็นเอกสารเซ็นหนังสือสัญญาต่างๆก็มักจะได้รับผลประโยชน์จากการนัดหมายหรือการทำข้อตกลงสัญญานั้นๆในช่วงที่ดาวพระพุธมีความเข้มแข็งแบบนี้นะคะงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้ปากการพูดการเจรจาอย่างเช่นงานพิธีกรพ่อค้าแม่ขายครูอาจารย์คนที่ถ่ายทอดความรู้หรือแม้แต่งานพรีเซนต์งานนำเสนอต่างๆล้วนแล้วแต่จะได้รับผลที่ดีค่ะ รวมไปถึงชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์ในระยะนี้เป็นช่วงจังหวะที่คุณจะต้องเร่งผลิตเร่งสร้างผลงานออกมาโอกาสที่จะมีความก้าวหน้าโอกาสที่จะเป็นที่รู้จักโด่งดังมีชื่อเสียงอยู่ไม่ไกลแล้วค่ะหากต้องการยอดผู้ติดตามยอด follow ต่างๆระยะนี้ก็ค่อนข้างเด่นชัดนะคะว่าจะมีเกณฑ์เพิ่มขึ้นอย่างมากเลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ตามดาวพระพุธก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยเมื่อดาวเจ้าเรือนอริโคจรได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งก็ไม่ได้หมายความว่าชาวลัคนาราศีเมษจะกระทำการใดแล้วไม่มีปัญหาเข้ามาแทรกเลยนะคะปัญหาเก่าๆที่เกี่ยวข้องกับคนรอบข้างหรือเรื่องราวจุกจิกใจบาดหมางใจก็ยังมีให้เห็นบ้างเป็นครั้งเป็นคราวค่ะตรงนี้ชาวลัคนาราศีเมษก็ไม่ควรชะล่าใจจนเกินไป การพูดการคุยการเจรจากับใครแม้ว่าดวงการพูดของคุณจะเข้มแข็งแต่ก็ต้องพูดจาด้วยความประนีประนอมอ่อนน้อมถ่อมตนเพราะอย่างที่บอกไปนะคะว่าดาวพระพุธก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริ คุณควรจะหลีกเลี่ยงการทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายสิ่งที่ไม่ถูกต้องสิ่งที่ผิดศีลผิดจริยธรรมค่ะในระยะนี้ควรใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทเพราะสิ่งต่างๆที่คุณจะได้ประสบพบเจอในระยะนี้อาจจะเป็นความท้าทายใหม่ๆในชีวิตที่คุณจะต้องตั้งรับก็ได้ ชาวลัคนาราศีเมษคะ ข่าวดีของคุณนั่นก็คืออีกไม่นานดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์ต่างก็จะโคจรเข้ามาร่วมกันกับดาวพระพุธอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาซึ่งดาวพระศุกร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะของคุณเมื่อโคจรมาเจอกันกับดาวพระพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุน้ำก็จะส่งผลดีในแง่มุมของเสน่ห์วาทศิลป์ส่งผลดีในแง่มุมของการเงินการทองและโชคลาภค่ะแต่อย่างไรก็ตามสมัยก็จะไม่ได้เน้นหนักไปที่เรื่องของโชคลาภนะคะเพราะอย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าคนที่ได้โชคได้ลาภมักจะมีจำนวนน้อยมากกว่าคนที่ไม่ได้โชคได้ลาภเลยดังนั้นอยากจะให้คุณยึดที่ความพยายามเป็นหลักค่ะเพราะความพยายามไม่เคยทรยศใคร พยายามมากก็ได้มากพยายามน้อยก็ได้น้อยแต่ในช่วงจังหวะที่ดาวพระพุธมาเจอกันกับดาวพระศุกร์ครั้งนี้ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะที่ในแง่มุมของการเงินการทองหรือโชคลาภจะมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นไม่เช่นนั้นก็จะเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะได้สิ่งของใหม่ๆเข้ามาครอบครองมีโอกาสที่คุณจะได้ของที่ถูกใจได้รางวัลบางอย่างให้กับตัวเองซื้อของที่เล็งมานานแล้วหรือบางคนอาจจะได้ลงทุนในความรู้เพื่อมาเพิ่มพูนทักษะเพิ่มพูนศักยภาพให้กับตัวคุณเองก็เป็นไปได้ ส่วนดาวพระอาทิตย์นะคะ ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ โคจรมาสถิตร่วมกันกับดาวพระพุธในเรือนสหัชชะ ดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธก็ถือว่าเป็นดาวแห่งสติปัญญา ดาวแห่งนักปราชญ์มีอานิสงส์ที่ดี ส่งเสริมทำให้ชาวลัคนาราศีเมษสามารถแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดี มีไหวพริบปฏิภาณ เอาตัวรอดในสถานการณ์ที่คุณอึดอัดได้ และมีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีเมษจะมีชื่อเสียง เป็นที่รู้จัก เป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้นค่ะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนอกจากจะมาจากบุญนำพาวาสนานำส่งแล้ว ก็ยังมีส่วนของการกระทำที่คุณเลือกทำเป็นส่วนประกอบด้วยนะคะ ดังนั้นอยากจะแนะนำให้ชาวลัคนาราศีเมษระมัดระวังในเรื่องของการคิดและการกระทำให้มาก ไม่ว่าคุณจะกระทำอะไร หรือคิดอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างควรอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง และไม่เบียดเบียนใครจะดีที่สุดค่ะ ในช่วงที่ดาวพระพุธโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนี้ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดาวมีอานุภาพ มีอานิสงส์อย่างแรงกล้า ขอให้คุณใช้โอกาสตรงนี้ ทำทุกอย่างให้เต็มที่เต็มกำลัง เพื่อที่จะเข้ามาส่งเสริมดวงชะตาของคุณนะคะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ